แต่เมื่อเดเมียนซึ่งเดินกลับออกมาตามชาลีเพราะเห็นว่าเธอยังยืนอยู่ข้างนอกเดินมาถึงที่เธอกับเขายืนอยู่ ดาวุฒก็ยิ้มให้เดเมียนพลางเอื้อมมือไปแตะไหล่ของเพื่อนแล้วกระซิบบอกบางอย่างด้วยภาษาอาหรับ เดเมียนพยักหน้าแล้วกล่าวบางอย่างตอบอดาวุธไป ก่อนจะเดินเข้ามาหาชาลี อยากได้อะไรที่ร้านค้านั่นหรือเปล่า ที่ไม่เดินเข้าไปด้วยเพราะอยากไปเที่ยวดูของฝากใช่ไหม ที่นี่มีไอศครีมสีสวยๆด้วยนะ แต่ต้องรอก่อน เข้ามาเถอะ เป็นเด็กดีจะเลี้ยงไอศครีม พอเขาพูดเล่นกับเธอชาลีก็หัวเราะเบาๆหญิงสาวยอมเดินตามเขาเข้าไป แม้ว่าหัวใจของเธอมีแต่ความกังวล เมื่อได้รู้เรื่องการงานของพ่อเขา แต่เมื่อมือของเธออยู่ในอุ้งมือของเขา เธอก็เลือกที่จะลืมๆไปก่อน เมื่อชาลีเดินเข้าไปด้านใน เธอก็พบว่าภายในสำนักงานนั้นมีการตกแต่งด้วยดอกกล้วยไม้สดอยู่แทบทุกหนแห่ง ไม่เพียงแค่กล้วยไม้ซึ่งถูกจัดเป็นพุ่มในแจกันบนโต๊ะทุกตัว บนหลังตู้ทุกแห่งที่วางแล้วช่วยให้ดูสวยงาม แต่ประติมากรรมดอกกล้วยไม้ตรงกลางห้องก็ทำเอาทุกคนต้องหยิบโทรศัพท์ออกมาถ่ายรูปไว้ เมื่อเดเมียนพาชาลีเข้าไปนั่งลงที่เก้าอี้ตัวหนึ่ง ผู้ชายคนที่เดเมียนเรียกว่าด็อกเตอร์ ก็เดินเข้ามาพร้อมกับหญิงสาววัยเดียวกับชาลี เธอลุกขึ้นยืนและยิ้มให้คนทั้งสอง ด็อกเตอร์โดมเจ้าของฟาร์มกล้วยไม้ใหญ่อันดับต้นๆของเอเชีย ยิ้ม พลางลอบสำรวจความงามของหญิงสาวคนที่เขาเห็นว่าเดเมียนคอยจับมือ และเมื่อสักครู่ยังเดินออกไปตามเธอเข้ามานั่งในนี้ด้วย เธอเป็นใครกัน สำคัญขนาดนั้นเชียวหรอ คุณแฮร์ริสเพิ่งจะมาถึงเมืองไทยไม่กี่วันเองนี่ โดนผู้หญิงที่ไหนมาจับไปซะละ เขาอาจจะต้องลองถามคุณอัสยาดูสักหน่อย ด็อกเตอร์โดมนึกในใจ แล้วเขาจึงกล่าวทักทายสาวสวยในชุดสีม่วงกล้วยไม้ไวโอเลตแวนด้า สีก็ยังไม่สวยเท่าชุดของเธอ ยิ่งดวงตากับเรือนผมของเธอแล้ว แม้ได้เห็นใบหน้าสวยเพียงส่วนที่อยู่นอกหน้ากากอนามัย เขาก็เริ่มรู้สึกหนักใจแทนลูกสาวเสียแล้ว สวัสดีครับ ผมชื่อโดม เป็นผู้ก่อตั้งฟาร์มแห่งนี้ อาจารย์ด้านพฤกษศาสตร์ของมหาวิทยาลัยชั้นนำในเอเชีย กล่าวทักทายและแนะนำตัว ชาลียิ้มและยกมือขึ้นไหว้ทักทายเขา และแล้วเธอก็เห็นว่าเขาหันไปทางชายหนุ่มสลับกับมองหน้าหญิงสาวหน้าตาน่ารัก ซึ่งยืนอยู่ข้างเขา และพูดต่อไป เมื่อ 20 ปีที่ผ่านมาได้คุณแม่ของคุณแฮร์ริสมาเป็นหุ้นส่วน เพราะผมเป็นเพื่อนเก่าของคุณแฮร์ริสซีเนียร์ อ้อ หมายถึงคุณพ่อนะครับ เขาชำเลืองมองมาทางชาลีนิดหนึ่ง ขณะที่อธิบายวิธีการเรียกชื่อแบบฝรั่ง ชาลีก็ได้แต่ยิ้มและฟังเขา ซึ่งเขาก็ยังพูดต่อไปอีก คุณอัสยายกหุ้นให้ลูกชายคนเดียวหมดแล้ว ผมเองก็กำลังจะยกให้ลูกสาว ต่อไปทั้งสองคนจะได้สร้างฟาร์มแห่งนี้ร่วมกันให้เจริญรุ่งเรือง ด็อกเตอร์โดมยังสาธยายถึงคุณสมบัติของลูกสาวคนสวย คุณหวานหรือมัทุรส ว่าที่บัณฑิตสาวแห่ง UCLA คุณอัสยาเชิญผมกับยายหวานไปพักที่รีสอร์ทของเธอที่มัลดีฟด้วยนะครับ เห็นว่าปรึกษากับสตีฟแล้ว ว่าจะใช้ที่นั่นเป็นสถานที่รับรองบรรดาว่าที่เจ้าสาวที่จะเข้ามาพบกับคุณ คุณพ่อนักวิชาการพูดไปก็ยิ้มปลื้มอกปลื้มใจ เรื่องที่แม่ของชายหนุ่มออกปากเชื้อเชิญแบบมีนัยยะ ว่าลูกสาวของเขานั้นก็น่าจะเป็นที่ถูกตาต้องใจเดเมียนอยู่ไม่น้อย คุณแม่ของคุณดูจะเอ็นดูยายหวานมากเลยนะครับ บอกว่ายังไงก็ต้องให้ยายหวานไปมัลดีฟให้ได้ ด็อกเตอร์เจ้าของฟาร์มกล้วยไม้ยิ้มปลื้มพลางปลายตามาทางชาลี โดยไม่ได้สนใจไถ่ถามว่าเธอเป็นใคร มากับชายหนุ่มได้อย่างไร จะถามทำไมให้เสียเวลา เขาคิด โห คุณด็อกเตอร์ค่ะ คือคุณเป็นคนที่ นะ มีคนแบบนี้นะคะ ในสังคมเราเนี่ย สังคมที่เน้นการแบบว่า อวยกันเข้าไปนะคะ ก็จะมีคนแบบนี้อยู่ บ่นอะไรเนี่ยคะซูยุ ก็เดี๋ยวรับฟังตอนต่อไปเลยแล้วกันนะคะ ตอนนี้ก็ จะ dark dark สำหรับซูยุมากๆเลยอะค่ะ <laughs> โอเคค่ะ รับฟังในบทต่อไป เอ้ย อะไรนะ ตอนต่อไปเลยค่ะ